ช่วงนี้เรายังอยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับเดือนมหามงคลเดือนแห่งวันแม่นั่นเองคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันมหามงคลของคนไทยซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐเองนะครับเอกชนรวมไปถึงประชาชนครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นมาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับวันนี้ครับเราจะไปกันที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตรานะครับที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานายวิทยาผิวผ่องสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาติดตามและสืบสานแนวทางพระราชดำริในคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหันตรานะครับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดชมรมป้องกันเทิดทูนและพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์วังช้างแลพระเนตรอยุธยาร่วมกันนะครับจัดพิธีถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นครับ
เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจัดขึ้นบริเวณหอนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในอาคาร แปดสิบ พรรษามหาราชินีในบริเวณอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตราซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะได้มีการรวมการจัดสร้างขึ้นนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้รวบรวมพระราชกรณียกิจที่ทรงงานด้านการส่งเสริมอาชีพและด้านศิลปะวัฒนธรรมมากมายในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาไว้ค่ะนอกจากนี้นะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นสถานที่ตั้งของพระตำหนักสิริยาลัยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างถวายขึ้นนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะและพระตำหนักใหม่ริมน้ำเจ้าพระยาอำเภอบางไทรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วยค่ะ